ใช้ oil ในการ cleansing ผิวทำให้เราหน้าเด็กลงได้ เป็น keyword หนึ่งที่โปรด้านสกินแคร์เขาบอกมาเลยนะคะ วันนี้อิ๋วใช้ Deep Cleansing Oil เป็น Organic Oil ทำความสะอาดผิวได้อย่างล้ำลึก และขจัดความมันสิ่งสกปรกบนผิวหน้าได้อย่างหมดจดเลยค่ะ วิธีใช้ก็ง่ายมากเลยค่ะ นวด oil ลงบนผิวหน้าที่แห้ง ใช้มือคลึงเบาๆ นิ้วกลางกับนิ้วนางนะคะ ออยล์ก็จะซึมเข้าผิวไปละลายเครื่องสำอางที่กันน้ำกันเหงื่อ หรือแม้กระทั่งกันแดดที่กันน้ำกันเหงื่อ มาสคาร่าอายไลเนอร์ที่เราลงไว้ให้หลุดออกมาจากผิวได้อย่างง่ายดายค่ะ และเมื่อนวดคลึงเสร็จให้แตะน้ำและวนเบาๆค่ะ ออยล์ก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำนมซึ่งมีแลคติกช่วยในการผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพให้หลุดออกด้วยค่ะ ลดการอุดตันของสิว ขจัดคราบความมันบนผิวหน้า ในขวดนี้ได้มัดรวมออยล์จากธรรมชาติหลายชนิด ซึ่งจะช่วยรักษาสมดุลความชุ่มชื้นของผิวหน้า และเขาก็มีวิตามินอ e ีที่ช่วยปรับให้ผิวเนียนนุ่มด้วยนะ ตัวนี้สามารถใช้ก้านสำลีชุบและคลีนบริเวณรอบดวงตาได้เลยสำหรับใครที่ชอบกรีดอายไลเนอร์แน่นๆ เสร็จแล้วให้เช็ดออกด้วยกระดาษทิชชู่เปียกและล้างด้วยน้ำเปล่าได้เลยจ้า แค่นี้ก็จบขั้นตอนการล้างหน้าแบบล้ำลึกแล้ว แต่ถ้าใครรู้สึกว่ายังติดการใช้โฟมอยู่ก็สามารถใช้โฟมหรือเจลล้างหน้า ล้างเอาคราบน้ำมันสิ่งสกปรกที่เราคิดว่ายังคงตกค้างออกอีกรอบนึงก็ได้ค่ะ เพื่อความมั่นใจ คิดว่าสาวๆหลายคนคงจะติดโฟมกันด้วยแหละ แต่ถ้าเป็นเมืองนอกเขาจะล้าง Deep Cleansing Oil ขั้นตอนเดียวจบเลย ล้างเสร็จแล้วรู้สึกผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นกระจ่างใสมากเลยค่ะ ใครอยากลองใช้ออยล์ล้างหน้าบ้างกดจิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะ